สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ในการเก็งกำไรให้ได้ โดยส่วนใหญ่นะครับของการเก็งกำไรหุ้นที่จะประกาศผลการดำเนินงานนะครับ
อันดับแรกกดมาที่สามเหลี่ยม สามเหลี่ยม ปรับเพิ่ม ปรับแก้ไขความคมชัด เลือกขั้นสูง แล้วก็เลือก เจ็ดร้อยยี่สิบ ที นะครับ ท่านก็จะได้ความเร็วสูงสุด และหน้าตามันก็จะชัดแบบนี้นะครับ อย่าลืมปลดเพิ่มเสียงนะครับ กดครับ กดเพิ่มเสียงของเครื่องมือของท่านก่อนนะครับ
ในไตรมาสที่ สี่ หรือ คิว สี่ ปี สองพันหกสิบห้า ที่ผ่านมาก่อนจะปีปีใหม่ปีนี้ปี หกสิบหก แต่ว่าเราต้องดูก่อนก็คือดู สรุปทั้งปีของ คิว สี่ นะครับว่าไตรมาส ของปีก่อนนั้นเป็นอย่างไร แล้วก็เราจะสามารถเก็งกำไรและวางวางแผนที่จะ ทำกำไรในในไตรมาสที่ สี่ นี้ประมาณสัก ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ได้อย่างไร นี้เราก็จะมาดูแล้วก็จะ ยกหุ้นสัก สาม ตัวนะครับให้ดู ในทิศทางของการเคลื่อนตัวของราคาในการประกาศนะครับ ก็เริ่มต้นที่ วันประกาศนะครับ ก็คาดการณ์ว่าว่าจะประกาศงบนะครับ ส่วนปตท อี พี นั้นก็ยังไม่ออกนะครับ หมายว่าเขาคิดว่าเขาจะประกาศวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมา แต่ว่าเรา search ดูแล้วแล้วก็ค้นหาดูแล้วยังไม่เห็น ก็คาดว่ามันจะมีงบนะครับ สรุปทั้งหมดนะครับ ได้ทำกำไรกลับคืนขึ้นมานะครับ เป็น หกหมื่นห้าพัน ถึง เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับ ราคาเป้าหมายก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แล้วถัดมาก็จะเป็น ดี แท็ก นะครับ ก็จะประกาศผลในอีก ไม่กี่วันนี้นะครับ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ อีก สอง วันนะครับ สามสิบเอ็ด มกราคมนะครับ ก็จะประกาศไตรมาสที่ สี่ ออกมา น่าจะบวกขึ้นไป สองถึงห้าพัน ล้านบาทนะครับ ส่วนราคาเป้าหมายก็อยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดถึงห้าสิบห้า เหรียญให้ท่านทราบก่อนนะครับ ข้อมูลนี้เป็นการคาดการณ์จากงบของบล.กสิกรไทยนะครับ คาดการณ์งบโดย เซ็ตเทรด แล้วก็ นำมาเรียบเรียงโดย e-finance นะครับ ก็กราบขอบพระคุณนะครับ ทั้งกสิกรไทย ทั้ง เซ็ตเทรด แล้วก็ e-finance นะครับ ทีนี้ถัดมานะครับ ตัว พี แอล เอส นะครับ จะประกาศผลในวันที่ เจ็ด นะครับ อยู่ที่ สามถึงห้าพัน ล้านเช่นเดียวกัน หรือว่ากำไรนะครับ แล้วก็ มีราคาเป้าหมายนะครับ ของปี หกหก นั้นคาดว่าจะมีอยู่ระหว่าง สิบสี่ถึงยี่สิบ บาท มันเป็นเป้าคาดหมาย เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะเก็งกำไรจากตรงนี้นำเข้าไปทำการถือก่อนที่เขาจะประกาศ คือเขาเราดูแล้วว่า ตอนนี้เขามีผลการดำเนินงานเป็นบวกใช่ไหมครับ เราก็ คาดว่าราคามันจะพุ่งขึ้นไป หลังจากที่รับทราบตลาดรับทราบราคานะครับ เสร็จแล้วพอใกล้วัน เอ็กซ์ ดี มีบางท่านไม่ต้องการผลการ การปันผลเทขายหุ้นก่อน ก่อนที่มันจะขึ้นไป peak ไปไปไปลดตัวในวัน เอ็กซ์ ดี ก็จะทำให้เราได้กำไร ถ้าเราเข้ามาเก็งกำไรกัน ก็จะประมาณตั้งแต่ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์แล้วแต่ท่านไหนที่มีฝีมือนะครับ แต่เราก็จะพยายามรับนี่นำเรียนให้ท่านทราบนะครับถึงแนวทางนะครับว่าตัวไหนบ้างเราเราพอจะเก็งกำไรแล้วก็เข้าไปได้นะครับในวันนี้เราก็จะยกตัวอย่างก็จะมี IRPC นะครับซึ่งจะไตรมาสที่ สี่ นั้นก็คือ แปด กุมภาพันธ์ น่าจะมีกำไรอยู่พันกว่าล้านนะครับราคาก็น่าจะภายในปี หกสิบสี่ นี้ก็จะมีโอกาสขึ้นไปถึง สี่จุดสาม KCE นะครับอีกตัวหนึ่งที่เราจะนำมาเรียนให้ท่านทราบประกาศวันที่คือ สาม ตัวนี้เราจะเอาของวันที่ แปด มานำเรียนให้ทุกคนทราบ แล้วก็ กำไรอยู่ที่ประมาณ สองถึงห้า สองพัน ถึง ห้าพัน ไอ้ถึง สองพันห้าร้อย ล้านบาทนะแล้วก็ราคาก็ตั้งแต่ของเฉพาะปีสี่ สี่เอ้ยปี หกสิบหก นะครับก็คือ สี่สิบสี่จุดเจ็ดห้า ถึง เจ็ดสิบสี่ บาทนะก็คือต้องเก็งกำไรไปล่วงหน้าก่อนไทยคมนะครับวันวันที่ แปด เช่นเดียวกันนะครับก็รายได้ก็อยู่ที่ ห้าร้อย สี่สิบ ถึง ห้าร้อยหกสิบหก ล้านบาท ราคาของไทยคมก็น่าจะขึ้นไปที่ สิบ บาทถึง สิบแปด บาทนะครับซึ่งน่าจะเป็นเปอร์เซ็นต์ น่าจะเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับทุกท่านได้รับทราบกัน ที่เหลือก็จะเป็น Advance เป็น เอ โอ ที เป็นอะไรพวกนี้นะครับก็ มีวันที่ เก้า กับวันที่ สิบ นะครับก็ดูคร่าวๆดูเร็วๆไปเลยนะครับถัดมาก็จะเป็น Global นะครับวันที่ สิบสี่ เอ็ม ที เอ็ม ที ซี ก็วันที่ สิบสี่ พี ที ที จี ซี ก็วันที่ สิบสี่ นะครับอามาน่าตัวนี้ก็สำคัญนะครับราคาก็พุ่งขึ้นไปน่าจะมีโอกาสราคาดีกลับขึ้นไปนะครับของวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ก็มี ดี ซี ซี มี Delta นะครับ แล้วก็ ไอ ที ซี แล้วก็ เค เอ็กซ์ เค อี เอ็กซ์ โอ อาร์ แล้วก็ Top นะครับ นี่วันที่ สิบห้า ก็ถือว่ามีตัวเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะครับการตอบแทนก็ Delta ก็ หนึ่งหมื่นสี่พัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านนะครับส่วนวันที่ สิบหก ก็เป็น บี ที กับธานินะครับนี้เราดูคร่าวๆไปเลยนะครับวันที่ถัดมาก็เป็นวันที่ ยี่สิบสาม นะครับที่จะประกาศผลกันนะครับก็ตอนนี้ก็มีตัวเด่นๆอยู่ที่ทีม G นะครับเป็นคะคะกันไป B B B เจ ซี B อะไรพวกนี้นะครับ ในวันที่ ยี่สิบสาม นี้นะครับแล้วก็วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์กุมภาพันธ์นี้ก็ก็ประกาศกันหลายอย่างเลยนะครับงบไตรมาสแล้วก็พอประกาศไตรมาสเสร็จก็จะมีการประกาศ เอ็กซ์ ดี ถัดไปนะครับในเดือนมีนาต้องรอเก็งกำไรกันไปนะครับก็เรียนให้ทุกท่านได้ทราบประมาณนี้นะครับทีนี้เราจะไปดูจังหวะของตัวที่เราจะยกตัวอย่างให้ท่านดูนะครับเราก็ใส่ไว้ใน Favorite เรียบร้อยแล้วนะครับ ไปดูในโปรแกรม S Pen Mobile กันนะครับเราก็เข้ามาที่โปรแกรม S Pen Mobile โลโก้ก็จะปิดนิดหน่อยนะครับตัวแรกก็จะให้ดูก็คือจะเป็นตัวตัวนี้นะครับที่จะประกาศผลในวันที่ แปด กุมภาพันธ์นี้นะครับผล คิว สี่ นะครับไตรมาส สี่ คาดว่านะครับของกสิกรไทยคาดว่านะครับก็มีนะครับประกาศไตรมาส สี่ เราก็ไปดูว่าผลการดำเนินงานที่ผ่านมา สาม เดือนนะครับก็ลบไป สองจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง เดือนก็บวกไป สองจุดหกห้า และหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกไป ศูนย์จุดหกห้า นะครับ พี พี อี อยู่ สิบสอง เท่านะครับ มี ยู อยู่ เจ็ดจุด หนึ่งศูนย์ นะครับ มี อี พี เอส เพียง ศูนย์จุดหนึ่งสี่ ส่วนมี การปันผลที่เคยปันผลมาก็ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ซึ่งถ้าดูตรงนี้ก็จะเห็นว่าจังหวะล่าสุดของ IRPC ก็บวกขึ้นมาคือ sideway up ขึ้นมานะครับ ราคากับตัว bid offer ก็จะเห็นว่าทางฝั่ง offer นั้นก็เสนอขายอย่างเยอะแยะเลยนะครับ ทางฝั่งเสนอซื้อก็เสนอบ้างนะครับ แต่ว่าผลผลจากแนวโน้มแบบนี้ก็จะค่อยๆบวกขึ้นไปนะครับ เพราะว่า ถ้าดูจาก Fundamental ดู yield นี้ก็ถือว่าทำมาได้อย่างต่อเนื่องทำมาได้อย่างดี ถ้าเราเข้าไปดูใน Indicator ของเขานะครับสำหรับตัว IRPC ก็จะเห็นว่าจังหวะค่อยๆทำกำไรขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกับว่าเป็นจังหวะต้นเทรนในการที่ทำกำไร เพราะว่าเขานะครับลักษณะของเขาก็คือเขาพยายามที่จะ sideway ขึ้นมา แล้วก็มาชนเส้นสองรายวันตรงนี้นะครับ เพื่อจะ ค่อยๆกลับทิศทางให้ sideway ขึ้นไป แล้วก็กลับไปทำกำไรนะครับ ไปทำกำไรเปลี่ยนทิศทางของ linear regression อันนี้เป็น time frame day นะครับ ให้ค่อยๆ sideway กลับขึ้นไป จากดูจาก indicator นะครับ อยู่ที่ ห้าสิบสาม มีโอกาส sideway ขึ้นไป MACD อยู่เหนือเส้น Signal นะครับ รอแค่ volume เข้ามาแค่นั้นเองนะครับ volume นักทุนต่างประเทศ volume นักทุนชาวไทยนะครับ เข้ามาราคาก็จะค่อยดีดกลับขึ้นไปสำหรับ IRPC เข้าใจว่าจะเป็นกำไรนะครับ จะมีโอกาสค่อยๆดีดสวิงราคาขึ้นไปนะครับ ถ้าเราดู ผลการดำเนินงานเดินงานไตรมาสล่าสุดของเขานะครับ ก่อนหน้าก็คือไตรมาสที่สามนะครับ ต้องหาเยอะๆหน่อยนะครับ ดูไตรมาสที่สามว่าเขาทำกำไรฟื้นกลับคืนขึ้นมาหรือเปล่าเราต้องค่อยๆใจเย็นนะครับ หาดูนะครับ เอฟ สี่สิบห้า นะครับ ของไตรมาสที่สามนะครับ ต้องดูไตรมาสที่สามก่อนที่จะดูไตรมาสที่สี่นะครับ เพื่อดูจังหวะและแนวโน้มของเขานะครับว่า มีโอกาสที่จะกำไรบวกเพิ่มนะครับสูงขึ้นมานะครับ จากไตรมาสที่สามนะครับปีหกสี่นั้นทำไปสิบสองล้าน ปีหกห้าก็ลดกำไรลงมาตัดไปสิบล้านนะครับเหลือที่สองล้านนะครับแต่ก็ก็ก่อนหน้านั้นก็คือปีหกสี่นั้นทำกำไรไปสองล้านส่วนปีหกห้าก็ลบไปสองล้านแต่ตรงนี้เป็นจุดสำคัญนะครับสำหรับ IRPC เพราะว่า เขาพลิกกลับมาทำกำไรแม้ว่าจะกำไรนิดเดียวนะครับให้เราต้องติดจับตาตัวนี้ให้ดีนะครับว่าวิธีการของเขาคือ หุ้นที่เราบอกว่ามันจะมีโอกาสพุ่งขึ้นไปนะครับรุนแรงก็คือ หุ้นที่มีการพลิกกลับมาทำกำไรนะครับแม้ว่าจะกำไรนิดเดียวนะครับอ่าคือไตรมาสก่อนหน้านั้นก็คือติดลบไตรมาสนี้ก็คือบวกขึ้นมานะครับแล้วไตรมาสที่สี่คาดว่าราคาจะทำกำไรบวกขึ้นไปได้อีกนะครับมากกว่านี้นะครับเพราะฉะนั้นต้องจับตาหุ้นใน IRPC ให้ดีนะครับว่าจะมีโอกาส sideway หรือพุ่งขึ้นไปได้นะครับก็ดูดีๆนะครับก็คือว่านี่แหละครับเขาจะ peak เขาจะ บีบเข้ามา และมีโอกาสพุ่งทะลุขึ้นไปนะครับ พุ่งทะลุขึ้นไปเพื่อเปลี่ยนทิศทางการเดินทางของ linear regression นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นแนวเป็นจุดเปลี่ยนของเขานะครับตรงนี้จะต้องถึงจุดที่ห้าเซนสิคือขาลงตัวที่ ห้า จบไปแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะนับ หนึ่ง สอง สาม ไปก็จะเป็นขาขึ้นไป ทีนี้ก็น่าสนใจนะครับ ต้องจับตาดูตัว IRPC ให้ดีนะครับหุ้นตัวแรกที่เรานำเรียนให้ท่านทราบนะครับ ในวันที่ แปด ก็จะประกาศผลไตรมาสที่ สี่ นะครับว่ามีกำไรขึ้นมาอย่างไร ตัวที่ สอง ก็คือ KCE นะครับ ตัวนี้ก็เคยเคยขึ้นแรงนะครับ ทีนี้เราก็ไปดูว่า สาม เดือนที่ผ่านมาเขาก็บวกไป สิบสี่จุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็บวกไป เจ็ด หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกไป สอง เป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับ มี พี อี เพียง ยี่สิบสามจุดห้าเก้า นะครับ มี ยู สามจุดหนึ่งแปด สำคัญคือมี อี พี เอส หนึ่งจุดห้าสี่ นะครับ แล้วก็มีการปันผลที่ หนึ่ง บาทนะครับ มี ดี พี เอส นะครับที่ หนึ่ง บาท ซึ่งก็เป็นลักษณะของชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะครับ อยู่ในกลุ่มตลาดเซ็ตนะครับแล้วถ้าเราไปดูเราดูแนวโน้มของเขาก็น่าจะค่อยๆทำกำไรขึ้นมาได้เรื่อยๆนะครับ เรา ลองยกตัวอย่างดูของอ่าปีปีไตรมาสล่าสุดนะครับ คือไตรมาสที่ สาม ก่อนที่จะไปดูไตรมาสที่ สี่ นะครับ เราก็เลื่อนดูค่อยๆเลื่อนดูนะครับว่า ตัว เอฟ สี่สิบห้า นั้นอยู่ตรงไหนนะเป็นกำไรหรือเปล่านะงวดก่อนหน้าเราก็จะเห็นอย่างอย่างที่เป็นตัว IRPC ที่พลิกกลับมาทำกำไรก็พอพลิกกลับมาทำกำไรเสร็จ ตารางกราฟก็จะมีโอกาสพลิกกลับมาขึ้นไปได้เหมือนกัน แล้วก็พุ่งทะลุขึ้นไปได้เช่นกันนะครับ ดู เอฟ สี่สิบห้า นะครับ ปรากฏว่าโอ้ทำกำไรมาได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ปี หกสี่ ก็ทำกำไรไปได้ล้านเจ็ดนะครับ ปี หกห้า ก็ ทำไปล้านแปดนะครับ ทั้งสองไตรมาสคือทำกำไรบวกขึ้นมากว่าเดิมนะครับ ถือว่า KCE Electric Electronic นี่ก็ทำกำไรมาได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ถ้าเราจะเก็งกำไรตอนนี้ก็คือหมายความว่าราคาก็จะค่อยๆไหลขึ้นไปนะครับดู Bid Offer ก็จะเห็นว่าเขารองรับนะครับ รอรับไว้ที่ ห้าสิบ บาท คือมี ห้าสิบ บาทเท่าไหร่ก็รับซื้อนะครับ ท่านจะขายมานะครับ โดยทางทั่วไปมันก็จะไปทางด้านฝั่ง Offer มากกว่า ซึ่งมีน้อยกว่า หนึ่ง ล้านนะครับ ทางฝั่ง Offer นะครับ มีเยอะที่สุดก็ที่ ห้าสิบเอ็ด บาทนะครับ ก็หมายว่าจะกั้นราคาสูงสุดไว้ที่ ห้าสิบเอ็ด บาทประมาณนี้นะครับ แต่เราเข้าไปดูในจังหวะของ indicator ของเขาตัวนี้เป็นหุ้นดีนะครับ หมายความว่าหุ้นดีเพราะว่าเขามีจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับ เหมาะแก่การที่เก็บไว้ใน Public นะครับ เมื่อเข้าลงต่ำสุดเขาก็ขึ้นสูงสุดสูงสุดเสร็จเขาก็ลงต่ำต่ำก็ขึ้นสูงสุด ก็จะลงต่ำก็จะขึ้นสูงสุดอย่างนี้นะครับ จังหวะมันจะเป็นเช่นนี้ เพราะฉะนั้นแต่ว่าจังหวะของเขาก็คือเป็น sideway up นะครับ เพราะฉะนั้นเขาจะยก low ทำ new high ยก low ทำ new high ยก low ขึ้นไปก็ทำ new high นะครับ แต่สุดท้ายก็จะมีการ ย่อตัวลงมานะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็อยู่ที่ประมาณเส้นสองร้อยวันนะครับ ถ้าราคาเส้นสองร้อยวันอยู่บริเวณนี้ราคาก็จะชนเส้นสองร้อยวันแล้วก็ดีดย่อลงมาแล้วก็พุ่งทะลุชนขึ้นไปนะครับ ก็มีโอกาสอาจจะพุ่งชนเส้นสองร้อยวันนะครับ จังหวะของเขาก็จะชนแล้วก็จะย่อตัวลงมา ก่อนที่จะสะสมพลังแล้วก็พุ่งชนทะลุขึ้นไป น่าจะเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไป จุดสูงสุดเขาน่าจะไปที่ใกล้ๆ ห้าสิบสี่ บาท ห้าสิบห้า บาท สี่ KCE นะครับ โดยอ้างอิงจาก indicator ก็เป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไป อาร์ เอส ไอ อยู่ที่ ห้าสิบหก MACD ก็ยังอยู่เหนือเส้น Zero เส้น Signal รอแค่ volume เข้ามาเท่านั้นนะครับ ราคาก็จะค่อยๆพุ่งขึ้นไป ก็เลยให้ท่านนักทุน ท่านก็ลองพิจารณาดูนะครับว่ามีโอกาสเป็นไปได้หรือเปล่า แล้วมีโอกาสเป็นไปอย่างที่เราได้เรียนให้ท่านทราบหรือเปล่า ท่านลองพินิจพิเคราะห์แล้วคำนวณดูนะครับ เราค่อยๆหยุดการลงทุนก็อยู่ที่ตัวท่านเองนะครับ เพราะว่าทุกการลงทุนนั้นมีความเสี่ยง ตัวถัดมานะครับก็คือตัวไทยคมนะครับ ตอนนี้ราคาเพียง สิบหก บาท ถือว่าถูกมากเลยนะครับ สิบหกจุดสามศูนย์ แต่ทำไมถึงว่าถูกนะครับ ราคาเราก็ไปดูที่ทำการหรือว่าผลการดำเนินงานก่อนหน้านั้นนะครับ คือ F F สี่สิบห้า นะครับของงวดก่อนหน้านะครับ เราลองดูก่อนนะครับว่าเขางวดก่อนหน้านั้นเขาทำได้เท่าไหร่ มีกำไรไปเยอะไหมนะครับ พอที่จะขยับตัวแล้วก็เป็นราคา sideway up ขึ้นไปได้หรือเปล่า ค่อยดูก่อนดูกันก่อนไปนะครับ ดูกัน ก่อนที่จะไปดูจังหวะอื่นๆนะครับ ระหว่างรอนะครับ ระหว่างดูนี่ก็ดูไตรมาส สี่สิบห้า นะครับ เจอแล้วนะครับ ระหว่างที่ดูเราก็ดู bid offer นะครับ ของไทยคมนี้รู้สึกว่าจะบางเบานะครับ น่าสนใจทีเดียวนะครับ เดี๋ยวจะสนใจยังไงเราต้องไปดูที่ เอฟ สี่สิบห้า ก่อนนะครับ เข้าไปดูใน เอฟ สี่สิบห้า นะครับ ผลการดำเนินงานของเขาก็เป็นบวกมาเรื่อยๆนะครับ เพียงแต่ว่าการทำงานของเขานั้น ก็บวกไม่น้อย คือคือบวกไม่มากนะครับ ไม่ถึงหลักล้านนะครับ งวดสามไตรมาสที่สุดล่าสุดนะครับ ก็ปี หกสี่ ก็ทำไป สองแสนหนึ่งหมื่น ปี หกห้า ก็ทำมา สี่แสนแปดหมื่น นะครับ หนึ่งเท่าตัวนะครับ ก่อนหน้านั้นนะครับ ก็ปี หกสี่ ก็ทำไป แสนสี่หมื่น แต่ปี หกห้า นั้นก็ทำกำไรลดลงมานิดหน่อยนะครับ อยู่ที่ แสนสองหมื่น ก็ถือว่ามีโอกาสนะครับ ไตรมาสที่สี่ ก็น่าจะทำกำไรขึ้นไปอีก ห้าหกร้อย ล้านนะครับ สี่ร้อยถึง ห้าหกร้อย ล้านนะครับสำหรับไทยคม ราคานะครับ เราก็ไปดูว่าเขาจะมีการปันผลกันอะไรยังไง แล้วก็ ผลการดำเนินงาน สาม เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป สามสิบเก้าจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง เดือนก็บวกไป สิบสามเปอร์เซ็นต์ หนึ่งอาทิตย์ก็บวกไป สี่เปอร์เซ็นต์ มี พี อี สี่สิบสามจุดเจ็ดสาม เท่านะครับ มี yield อยู่ หนึ่งจุดแปดสี่ มี อี พี เอส อยู่ที่ ศูนย์จุดสี่สี่ แล้วก็ มี ดี พี เอส คือการปันผลล่าสุดของปีก่อนก็อยู่ที่ ศูนย์จุดสาม สตางค์นะครับ ต่อหุ้นนะครับ ก็เข้าใจว่า ในไตรมาสที่สี่นี้ก็ ประกาศผลออกมาดี น่าจะมีการเพิ่มเพิ่มการปันผลนะครับ ราคาก็น่าจะเพิ่มขึ้นมาได้ ตัวนี้ราคาเหมาะสมนะครับ จะอยู่ที่เท่าไหร่ เราเข้าไปดูกันนะครับว่า ราคาที่เราจะเก็งกำไรกันนะครับ ในการขึ้นไปของเขานั้น มีโอกาสที่จะสูงขึ้นไปถึง สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า บาท ถ้าดูจากตรงนี้คือเขาเป็นหุ้นจังหวะขาขึ้นนะครับ เพราะอะไรครับ จังหวะขาขึ้นของเขาก็คือยืนอยู่เหนือเส้นสองร้อยวันนะครับ หนึ่ง สอง อาร์ เอส ไอ อยู่ที่ ห้าสิบเก้า นะครับ สาม เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงยืนเหนือ เส้น zero แล้วก็เส้น signal ขึ้นไปนะครับ สี่ คือแค่รอ volume เข้ามาให้ตลาดรับทราบว่าตัวนี้ทำกำไรนะครับ คือการประกาศไตรมาสผลการดำเนินงานไตรมาสที่ สี่ นี้ตลาดรับทราบก็จะมาลองพิจารณาไทยคมนะครับว่าจะมีโอกาสทำกำไรได้ยังไง ก็แต่ว่าถ้าเราดูจากกราฟก็จะเห็นว่าราคานั้นมีโอกาสไปที่ ยี่สิบเอ็ด บาทสูงสุดนะครับของเขาก็คือตัวเส้นกรอบ linear regression ด้านบนนี้นะครับ ตอนนี้ราคาก็อาจจะย่อตัวลงมาชน กึ่งกลาง Bollinger Band แล้วก็ดีดกลับขึ้นไปนะครับ ย่อแล้วก็ดีดกลับขึ้นไปบริเวณนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราดู time frame week ก็จะบอกว่าราคานั้นมีโอกาสที่จะกลับไปที่คือ time frame week มันยังไม่สูงเท่าไหร่นะครับมัน sideway ไปทางด้านข้างนะครับว่าราคามันก็ยังอยู่ที่ สิบหก บาท สิบเจ็ด บาทนี่นะครับ ราคาก็ยังจะอยู่ที่ สิบหก สิบเจ็ด บาท สิบหก สิบเจ็ด ถึง สิบแปด บาทนะครับสำหรับไทยคม แต่ว่าใน time frame week ดูแล้วว่า มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปถึง ยี่สิบ บาท เพราะนั้นแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับราคาจะขึ้นไปได้ก็ต้องเซ็ตนะครับถ้าเกิดเซ็ตยังคง sideway ไปที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย นะครับถ้าราคาเซ็ตขึ้นไปนะครับตัวไทยคมนี้ก็จะมีโอกาส make ราคาขึ้นไปถึง ยี่สิบ บาทได้ ยี่สิบเอ็ด บาทได้ คาดว่าในปีนี้ก็ราคาก็อยู่ที่ช่วง สิบหก ถึง ยี่สิบเอ็ด บาทนะครับสำหรับไทยคมเรียนให้ท่านทราบประมาณนี้นะครับ ถ้าท่านดูแล้ว สนใจนะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับในหุ้นขนาดราคา สิบหก บาทกว่าๆแต่ว่ามีการปันผลที่ ศูนย์จุดศูนย์สาม ศูนย์จุดสาม นะครับต่อหุ้นนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เรียนมาให้ท่านทราบถึงข้อมูลพื้นฐานและข้อมูลต่างๆนานาของมีการประกาศการปันผลไตรมาสที่ สี่ ที่จะถึงเร็วๆนี้นะครับ ก็ท่านก็ถ้าเกิดท่านชื่นชอบก็กรุณากดแชร์ กดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ถ้าเกิดท่านไม่ชอบยังไงเราก็จะนำเรียนเทคนิคต่างๆ หรือข้อมูลต่างๆมาให้ท่านรับทราบในคลิปถัดไปเพื่อให้ท่านนั้นได้เข้าใจแล้วก็ หาจังหวะที่จะเข้าเก็งกำไร การเข้าเก็งกำไรนะครับ ท่านต้องดูให้ดีนะครับ ต้องมีสติสมาธิให้ดี แล้วก็เก็งกำไรจากจุดต่ำสุดขึ้นไปที่จุดสูงสุด เพื่อให้ทุกท่านนั้นทำกำไรให้ได้อย่างมากที่สุด ขออนุญาตเตือนท่านด้วยความหวังดี และด้วยความเป็นห่วงนะครับ ในการที่จะเข้าแต่ละจุดแต่ละอย่างเราต้องมีข้อมูลให้เพียบพร้อมนะครับ ดูทั้งข้อมูลพื้นฐานดูทั้งทางด้านกราฟเทคนิคนะครับว่ากราฟเทคนิคชี้ขึ้นมันต้องขึ้นแน่นอน จังหวะของ อาร์ เอส ไอ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับก็เรียนให้ท่านทราบประมาณนี้นะครับ ยังไงฝากกดติดตามเรียบร้อยแล้วก็กดกดสมัครสมาชิกเข้ามา ตอนนี้เราก็มีสมาชิกประมาณนิดๆหน่อย เพราะว่าท่านก็ลืมที่จะกลับเข้ามาเช็คจังหวะสมาชิกหรือไม่มีเวลาดู แต่ยังไงก็ขอให้ท่านที่ไม่มีเวลาก็ขอให้ท่านร่ำรวย แล้วก็ขอให้ท่านนั้นนานๆเข้ามาดูเพื่อทำกำไรให้ได้ ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ ยังไงก็สมัครสมาชิกเข้ามานะครับ จะขอบพระคุณอย่างสูงนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องจบเพียงเท่านี้ไว้พบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little.